ท่านพิธีกร <coughs> มิตรร่วมสโมสรที่เคารพทุกท่านครับ ได้ฟัง3 คน3 มุม3 มอง3 ประสบการณ์นะครับระหว่างพ่อค้าปุ๋ย นางพยาบาลและนักเรียน ซึ่งมองเห็นความแตกต่างตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนพูดเป็นอย่างไรเรามีกระจกส่องให้เห็นนะครับเรามีกระจกส่องให้เห็นว่าแต่ละคนนั้นเป็นเช่นไรนะครับเริ่มจากบทที่ 5 เรื่องดินและปุ๋ย คุณสมบัติเล่าป่าเป็นพ่อค้าขายปุ๋ย นะครับก็มาพูดในเรื่องดินและปุ๋ยให้พวกเราฟังคุณ ว่าที่ร้อยเอกเด่นศักดิ์สุริยะจะเป็นกระจกส่องเงาให้เห็นทุกชนิดทุกอย่างของคุณสมบัติเล่าป่าเชิญครับ
ที่ว่า เป็นธรรมชาติ
ที่เมื่อเดียว น่าจะเข้ามาให้กันทั้งหมด
แต่มันน่าจะกรรมการ
แต่พอเราเข้าเสียเลย
แต่ว่ามันก็ต้องแต่มัน
มันก็เสียเนาะ
ท่านผู้วิจารณ์ทั่วไปท่านพิธีกรเพื่อนสมาชิกและท่านผู้มีเกียรติครับ มีคำกลอนบทหนึ่ง กล่าวไว้เกี่ยวกับการใช้น้ำเสียง เขากล่าวไว้ว่าจิตรกรใช้อารมณ์ผสมสี นักดนตรีใช้อารมณ์ผสมเสียง ส่วนนักพูดใช้คารมผสมสำเนียง อย่าพูดเพียงเพ้อพร่ำคำฮาเฮ นะครับ การใช้น้ำเสียงเป็นทักษะที่สำคัญ ในการ พูดของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะบนเวทีแท่นพูดแห่งนี้ เพราะว่าการใช้น้ำเสียงถ้าหากว่าผู้พูดมีการใช้น้ำเสียงที่มีประสิทธิภาพสื่อออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับหรือว่ามีการใช้น้ำเสียงอย่างเป็นจังหวะแล้วก็เป็นการพูดแบบมีอารมณ์มีความรู้สึกที่ดีที่เป็นธรรมชาติคนฟังก็จะสนใจในสิ่งที่ท่านพูดอยู่ตลอดนะครับนี่คือความสำคัญของการใช้น้ำเสียง เสียงดีเป็นอย่างไรหลายคนสงสัย
ขึ้น YouTube นะ
เสียงดีต้องเพราะหรือเปล่าต้องหวานหรือเปล่าต้องทุ้มเหมือนนักจัดรายการหรือเปล่าจริงๆไม่จำเป็นขนาดนั้นเลยนะครับเสียงดีมีเสน่ห์อยู่ที่เสียงที่เป็นธรรมชาติของท่านนั่นเอง เสียงท่านเป็นอย่างไรขอให้เป็นแบบเป็นธรรมชาติที่สุดแล้วมันจะดูดีดูเพราะขึ้นมาเองโดยไม่ต้องไปดัดเสียงนะครับถ้าเราไปเรียนเสียงแบบใครคนใดคนหนึ่งเราก็จะแพ้เจ้าของเสียงถึงแม้ว่าเราจะเรียนได้แนบเนียนขนาดไหนเราก็แพ้เจ้าของเสียงอยู่หนึ่งคนนั่นเองนะครับอย่างนายห้างร้องเพลงเพราะเราจะไปเรียนเสียงเป็นนายห้างยังไงยังไงก็สู้นายห้างไม่ได้นะครับฉะนั้นเป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วพูดให้มันมีชีวิตชีวาพูดให้มี เขาเรียกว่ามีอารมณ์มีความจริงใจต่อผู้ฟังนะครับเหมือนเราพูดกับเพื่อนๆเราข้างล่าง ถ้าเราสามารถพูดได้แบบนี้ท่านไปบรรยายที่ไหนท่านจะได้รับความสนใจอยู่ตลอดนะครับ วันนี้บทที่5ฝึกการใช้น้ำเสียง เราจะไม่ละเลยในบทก่อนๆบทก่อนๆเราก็จะดูตั้งแต่เรื่องของการลำดับสุนทรพจน์ขั้นตอนการพูดการใช้ภาษากายประกอบการพูดยังนำมาใช้ไหม แล้วการใช้น้ำเสียงดูเป็นธรรมชาติหรือไม่มีเสียงสูงเสียงต่ำเสียงหนักเสียงเบาเว้นวรรคหรือว่าจังหวะเร็วช้ามันต้องแบบสอดคล้องกับเรื่องที่เราพูด นะครับ พูดได้อารมณ์พูดแบบ ได้อารมณ์ได้ความรู้สึกที่ดีหรือไม่นะครับนี่คือวัตถุประสงค์ของบทที่5วันนี้คุณสมบัติเล่าป่ามาพูดเรื่องของดินและปุ๋ยเป็นเรื่องที่ตนเองค่อนข้างถนัดเพราะว่าทำกิจการด้านนี้อยู่ฉะนั้นข้อมูลต่างๆจะนำเสนอได้อย่างมั่นใจวันนี้โดยหลักทั่วไปตั้งแต่ความประมาทแทบจะไม่มีหลงเหลือเพราะว่า ผ่านเวทีบ่อยแล้วก็เริ่มที่จะมีความคุ้นเคยกับเวที แล้วมีทักษะที่โดดเด่นหลายด้านนะครับ